สวัสดีครับมาวันนี้ก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับ มีแม็ก แม็กใหม่นะครับ แต่ว่าตีเป็นมือสองนะครับ ตัวโชว์นะครับ มีมาประมาณนะครับ หกชุดนะครับ มาหกชุดนะครับ ส่วนจะเป็นล้อลายไหน เดี๋ยวตามผมมาดูบ้างดีกว่าเนาะว่าเป็นล้อลายไหนเอ่ยตัวนี้มีทั้งล้อ อ่ามือหนึ่งที่ตีเป็นมือสองแล้วก็ล้อยางมือสองเลยนะครับ ส่วนจะเป็นชุดไหนเดี๋ยวมาไล่ดูกับกล้องล้อซิ่งทีละชุดดีกว่าเนาะ ก็หลักๆที่เห็นอยู่ก็มีประมาณสักสิบชุดเนาะตัวนี้ทั้งล้อทั้งยางหรือว่าล้อเปล่าเนาะมีรวมๆกันก็ประมาณสิบชุด อ่าเดี๋ยวมาดูชุดแรกดีกว่าเนาะอืม เดี๋ยวดูภาพรวมก่อนแล้วกันเนาะ นี่ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ มีอ่าตำหนินิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเอาไว้นานอ่าขอบนิดๆหน่อยๆก็อาจจะขึ้นเกลือนะครับ ก็ตัวนี้ก็ขึ้นเกลือก็ตีว่าเป็นมือสองแล้วกันเนาะอ่าแต่ย้ำนะครับว่ายังไม่เคยรัดยางยังไม่เคยใส่นะ ทุกชุดเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวมาไล่ดูแต่ละ ดูดีกว่า เป็นอันนี้ก็เป็นขอบสิบเจ็ดนะครับสี่รูร้อยนะตัวนี้สี่รูร้อยอ่า สวยเลยนะครับสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ไม่มีเกลือเลยนะครับ ตัวนี้สวยๆเลย อ่าขอบสิบเจ็ดนะครับสี่รูร้อยนะครับสี่รูร้อย อ่า นี่ชุดแรกครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับชุดแรก อ่าส่วนชุดนี้นะครับ ก็เป็นขอบสิบเจ็ดนะครับห้ารูร้อยสิบสี่นะครับ ใส่ได้เลยนะครับ อ่าห้ารูนะครับห้ารูร้อยสิบสี่นะก็ตำหนิก็นิดหน่อยครับ นี่นี่มีเกลือนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับ ส่วนนี้เป็นฝุ่นนะครับ เกลือนิดนึง ก็มีบางวงก็มีบางวงก็ไม่มีนะครับ ก็หลักๆอ่าชุดนี้ก็ มีแค่ วงนี้วงเดียวนะครับ ว่าวงแรกวงเดียวนะครับอ่า เดี๋ยวมาดูอีกชุดหนึ่งอันนี้ก็ขอบสิบเจ็ดนะครับ ตัวนี้เป็นงานอ่า คอสมิทนะครับ by คอสมิทนะครับ จี อาร์ นะครับ Racing นะครับ ตัวนี้ หกรูนะครับ ขอบสิบขอบสิบเจ็ดครับ กว้างนะครับอ่าด้านหน้านะครับ ด้านหน้าแปดนะครับ ด้านหลังเก้านะ ตัวนี้เป็นล้อใหม่นะครับ ย้ำว่าเป็นล้อใหม่ยังไม่เคยยิงเลยนะครับ นี่อ่าดูข้างหลังนี่ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ตีว่าเป็นมือสองครับ เดี๋ยว ส่วนราคานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูชุดนี้ก่อนเดี๋ยวผมบอกราคานะ อ่าวงที่สองนะครับ ก็วงที่สามอันนี้สวยๆเลยนะครับ นี่ ไม่มีตำหนิเลยนะครับ ชุดนี้โอ้โห พอดีว่ามันตกลายตกรุ่นนะครับ อืมก็เลยเทให้ถูกๆเลยนะครับ ตัวนี้อ่าล้อเปล่านะครับ บอกเลยนะครับล้อเปล่าชุดละเจ็ดพันนะครับล้อเปล่าชุดละเจ็ดพันนะครับสี่ล้อนะครับล้อเปล่าเจ็ดพันบาทนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่งอันนี้ก็ขอบสิบเจ็ดนะครับ ขอบสิบเจ็ด ห้ารูร้อยสิบสี่นะครับ เมื่อกี้หกรูร้อยสามเก้า นี่ขอบสิบเจ็ดนะครับ ห้ารูร้อยสิบสี่ นี้ตำหนิเหรอครับเดี๋ยวหาตำหนิแป๊บหนึ่ง ตำหนิก็มีเกลือนิดๆหน่อยๆนะครับตัวนี้ แต่ก็สวยเหมือนกันนะครับสวยๆเลย อ่าชุดละ เจ็ดพัน บาทนะครับล้อเปล่านะไม่มียาง ก็อีกหนึ่งชุดมาเลยนะครับอีกหนึ่งชุดตามมาเลย ตัวนี้ก็ขอบสิบเจ็ดนะครับ หลักๆก็สิบเจ็ดเยอะนะครับสิบเจ็ดทุกชุดเลยอ่าสิบเจ็ดทุกชุดเลยตัวนี้ก็ห้ารูร้อยสิบสี่ครับ ล้อหน้ากว้างแปดล้อหลังกว้างเก้านะครับ ชุดนี้บอกเลยครับไม่มีตำหนิเลยนะครับ ล้อใหม่เลยนะครับไม่มีตำหนิเลย ไม่มีตำหนิเลยล้อใหม่ๆเลยครับ อ่าเอาไปถูกๆเลยนะจ๊ะ ไปถูกๆเลย ชุดละ เจ็ดพัน บาทเท่านั้น ครับ ก็เดี๋ยวมาตามดูอีกหนึ่งชุดนะครับนี่อีกชุดก็โอ้โหสวยไม่แพ้กันเลยนะครับแทบไม่มีตำหนิเลยนะครับนี่นิดหน่อยนิดโอ้ยขัดออกเว้ยไม่มีตำหนิเลยนะครับนึกว่าอ๋อฝุ่นฝุ่นนะครับ นี่ขอบสิบเจ็ด ห้ารูร้อยสิบสี่เช่นเดียวกันนะครับเนออันนี้ยังป้องกันฝุ่นอยู่นะยังมีเหลืออยู่นะครับนี่ย้ำนะครับเป็นล้องานตัวโชว์นะครับล้องานตัวโชว์ ไม่เคยรัดยางไม่เคยรัดล้อเลยนะครับชุดละ เจ็ดพัน บาทอ่าเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งชุดตัวนี้เป็นล้อมือสองนะครับขอบสิบแปดนะครับเนาะ ตัวนี้เป็นล้อเป็นงานยูต้านะครับกว้าง เก้าจุดห้า สิบจุดห้า ห้ารูร้อยสิบสี่ ห้ารูร้อยนะครับตัวนี้ เป็นล้อเปล่ามือสองขอบสิบแปดขอบสิบแปดมีชุดเดียวนะครับอันนี้เป็นล้อมือสองนะอ่าส่วนหกชุดที่พูดมาเมื่อกี้ก็เป็นล้อมือหนึ่งตัวโชว์นะครับมีตำหนินิดหน่อยเราตีเป็นมือสองนะครับ อ่าเป็นยังไงบ้างครับ สำหรับสายกระบะห้ารูหกรูแล้วก็ตัวนี้ตัวแรกครับเป็นสี่รูเนาะเก๋งตัวเดียวอ่าแล้วก็มีตัวนี้เก๋งตัวเดียวนะครับส่วนห้า ห้าชุดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับห้าชุดนี้เป็นกระบะหมดเลยนะครับมีเป็นกระบะเลย เจ็ดพัน บาทเท่านั้นครับซื้อใหม่มีชุดละหมื่นกว่าบาทแน่นอนครับถ้าซื้อใหม่นะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับอ่า อ่าลืมบอกราคานะครับ ส่วนตัวนี้นะครับขายในราคา หกพัน บาทเท่านั้นเองนะครับนี่ หกพัน บาทครับล้อขอบสิบแปดนะ หกพัน บาทอ่านี่มาดูมาดู อ่ามีดุ้งนิดหน่อยนะครับนิดนึงอ่ามีดุ้งสกิดดุ้งมานิดนึงวงหนึ่งนี่นี่นี่อ่านิดเดียวนิดเดียว หกพัน บาทนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับมีดุ้งมานิดนึง หกพัน บาทครับล้อเปล่า อาร์ อี สามศูนย์ห้าโลนะครับ หกพัน บาทงานยูต้านะครับ แล้วก็มี ล้ออ่าเทิร์นมานะครับตัวนี้เป็นล้อ ขอบสิบแปดนะครับ ขอบสิบแปดล้อเดิมติดรถ อีซูซุ นะครับขนาดยางสองหกห้านะครับ หกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับชุดนี้ยางปีไหนเอ่ยเดี๋ยวดูปีก่อน สี่สองหนึ่งเก้าโอ้โหยางปีสิบเก้านะครับโอ้โห อ่าล้อพร้อมยางนะครับชุดนี้โอ้โหดูดอกยังเหลือๆนะครับนี่ อ่าเอาไปใช้ยาวๆเลยครับถ้าใครได้ไปนะชุดนี้เพียง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะครับชุดนี้ โอ้โหสนใจสกิดมาได้เลยครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับชุดนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเทิร์นล้อเดิมยางเดิมราคาลงอีกนะครับ อ่า ก็ส่วนตัวนี้จะเป็นอ่ายางเปล่านะครับยางเปล่าดันลอป ปีสิบเจ็ดขนาดเท่าไหร่เอ่ยดันลอปนะ หนึ่งเก้าห้านะครับไซส์ยางซิ่งด้วยหนึ่งเก้าห้าห้าห้า อาร์ สิบห้านะครับเดี๋ยวมาดูดีกว่านี่ดอกยางเป็นไงนี่ หนึ่งเส้นสวย เส้นที่สองก็สวยนะครับอ่าปีเดียวกันครับย้ำปีเดียวกันโอ้โหดอกยังเหลือเยอะๆเลยนะครับปีสิบเจ็ดโอ้โหดูดอกเลยครับเออเยอะ อ่าเดี๋ยวอีกเส้นหนึ่งโอ้โหไม่กินไม่กินข้างเลยครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับอ่ายางนี้เอาไปถูกๆนะครับ สองพัน บาทตกเส้นเฉลี่ยตกเส้นละห้าร้อยบาทเองนะครับชุดนี้อ่าเดี๋ยวมาดูล้อ ยางขอบสิบเจ็ดดีกว่า นี่ขอบสิบเจ็ดนะครับอ่าล้อพร้อมยางชุดนี้นะครับตัวนี้อ่าขอบสิบเจ็ด สี่รูร้อยนะครับสี่รูร้อยขอบสิบเจ็ดนะครับงานตัวนี้ K-Speed นะครับตัวนี้เนาะงาน อ่า K-Speed เวลนะครับขอบสิบเจ็ด ยางก็โอ้พอใช้ได้เลยนะครับสวยเลยนะครับเป็นแม็กซีดนะครับขนาดยางครับสองหนึ่งห้าสี่ห้า อาร์ สิบเจ็ดนะครับส่วนปียางนะครับ ปียางปีไหนเอ่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะครับ อ๋อปียี่สิบเลยนะครับตัวนี้ ปียี่สิบอ่า โอ้ดูสภาพล้ออ่าเดี๋ยวดูสภาพล้อพวกนี้ก่อนยังไม่ได้ล้างนะครับคุณลูกค้านะ อ่าตัวนี้ล้อพร้อมยางเอาไป เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับ เจ็ดพัน บาทนะครับ เจ็ดพัน นะครับนี่ อ่าสำหรับใครที่ชอบสายเก๋ง เจ็ดพัน บาทนะครับโอ้ยล้อเงาตาแตกเลยนะครับนี่ เจ็ดพัน บาทนะครับ เจ็ดพัน บาท อ่านี่เอ่ย ยังไม่ได้ล้างนะครับคุณลูกค้านี่ไม่ใช่นี่ครับรอยยังไม่ได้ล้างนี่ออก มีรอยเบียดนิดนึง ก็เดี๋ยวเก็บให้ครับเดี๋ยวเก็บรอยเบียดให้ครับมาที่นี่เดี๋ยวเก็บรอยเบียดให้นะครับ อ่า มีรอยเบียดนิดนึงอ่าสองวงเดี๋ยวมาที่นี่ผมเก็บรอยเบียดให้ครับจบในราคา เจ็ดพัน บาทนะครับ เจ็ดพัน บาทผมเก็บให้แน่นอนฮะ อ่าถ้าสนใจก็อย่าลืมนะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หก เก้า ห้า สี่ สาม แปด นะครับฝากไว้ด้วยนะครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับ ก็สำหรับท่านที่ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามก้องล้อซิ่งชลบุรีด้วยนะครับสำหรับสำหรับวันนี้นะครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ